MicrocynAH ผลิตภัณฑ์กรดไฮโปคลอรัส 100% สร้างเลียนแบบสารที่ร่างกายสร้างขึ้นตามกลไกธรรมชาติ ใช้ในการต่อต้านเชื้อและสิ่งแปลกปลอม MicrocynAH ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพสัตว์หนึ่งเดียวที่ใช้ Microcyn Technology ไม่เป็นพิษ ไม่ระคายเคือง ไม่ติดสี ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มียาปฏิชีวนะ และสเตียรอยด์ ปลอดภัยต่อผิวหนัง ดวงตา จมูก ช่องหู และช่องปาก ทำงานเป็น 3 ขั้นตอน ฆ่าเชื้อ ลดอักเสบ และกระตุ้นการหายของแผล สามารถใช้ได้เป็นประจำทุกวัน ทั้งกับดวงตา ช่องหู ช่องปาก หลังกลับจากเดินเล่น ใช้ในการรักษาแผล เช่น แผลเปิด แผลถลอก แผลหลังผ่าตัด ผิวหนังแดงอักเสบติดเชื้อเป็นผื่นคัน ใช้ได้กับผิวหนังบอบบาง แพ้ง่าย Microcyn Technology ปลอดภัยดุจน้ำเปล่า